จิตดวงนี้ดวงที่ไม่ตายนี่แหละ ดวงที่สมบุกสมบัน ตกนรกหมกไหม้ขึ้นสวรรค์ชั้นพรหมขึ้นขึ้นลงลงเหมือนเราขึ้นบันไดลงบันไดนี่แหละ แต่ตัวเองจำไม่ได้ระลึกไม่ได้เวลาไปเจอเข้าตรงไหนก็เป็นกายสดสดร้อนว่าเพิ่งเจอเพิ่งเห็นเพิ่งเป็นความจริงมันเคยเป็นมากี่กับกี่กันแล้วเราก็ไม่รู้ ท่านผู้รู้คือศาสดาองค์เอกมาสอนมันยังไม่ยอมฟังเสียงยิ่งกว่าฟังเสียงของกิเลสแล้วดีดดิ้นไปตามกิเลสมันจึงเป็นเรื่องความทุกข์ความเดือดร้อนเผาหัวใจตลอดมาและตลอดไป ถ้าไม่ละแล้วจะยังมีตลอดไป นี่พูดถึงเรื่อง กิเลสกับธรรมเกิดที่ใจดวงเดียวกันแต่แสดงกิริยาอาการและผลไม่เหมือนกันกิเลสพาสัตว์โลกให้เกิดความเดือดร้อนให้เกิดความทุกข์ความทรมานตรงขนาดถึงตกนรกหมกไหม้ก็เพราะกิเลสธรรมนั้นไม่เคยหลอกสัตว์โลกให้ไปตกนรกหมกไหม้มีแต่สอนเพื่อความดีความดีใครปฏิบัติตามก็หลุดพ้นจากทุกข์อย่างน้อยไปสุคติก็ยังดี เมื่อบารมียังไม่แก่กล้าไปสุคติจะ ชั้นใดก็มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองตามอำนาจแห่งกรรมดีของตน ท่านสอนไว้แล้วเรื่องพุทธศาสนานี้เป็นศาสนาที่ถูกต้องแม่นยำจากท่านผู้ รู้แจ้งเห็นจริงที่เรียกว่าโลกวิทู รู้แจ้งทั้งโลกนอกทั้งโลกในตลอดทั่วถึงไม่มีสิ่งใดจะปิดบังลี้ลับพระญาณความหยั่งทราบของพระพุทธเจ้าได้เลย สมควรเป็นศาสดาของโลกจึงมาสอนโลกได้ตลอดมาอย่างนี้พระธรรมที่ทรงสั่งสอนโลกล้วนแล้วตั้งแต่เป็นสวากขาตธรรม ตรัสไว้ชอบแล้วชอบแล้วไม่มีผิดมีพลาดแม้เม็ดหินเม็ดทราย มีแต่ความถูกต้องแม่นยำผิดกันกับเรื่องของกิเลสมีแต่เรื่องความจอมปลอมทางนั้นออกมาแง่ใดมุมใดมีแต่เรื่องหลอกลวงต้มตุ๋นไปตลอดตลอดนี่แหละมันมีอยู่ในใจดวงเดียวกัน ท่านทั้งหลายเป็นผู้รับผิดชอบใจของตัวเองให้พากันระมัดระวัง สิ่งใดที่เป็นภัยต่อใจก็คือกิเลส อย่าเชื่อมันเกินไปให้ระมัดระวังให้เชื่ออรรถเชื่อธรรมมีการคัดค้านต้านทานการหักห้ามความชั่วทั้งหลายอย่าให้มันทำเต็มเม็ดเต็มหน่วยเวลาตกนรกมันจะเต็มเนื้อเต็มตัวนั่นแหละไม่มีอะไรข้อผ่อนผันได้เลย เราต้องมีการหักห้ามเสียตั้งแต่บัดนี้ท่านทั้งหลายทราบไหมว่าศาสดาองค์เอกของเราเป็นพระอรหันต์ อรหันต์สิ้นกิเลส วิสัยของพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงรู้แจ้งเห็นจริงทุกสิ่งทุกอย่างเรียกว่าโลกวิทู รู้แจ้งโลกนอกโลกในตลอดทั่วถึงอาโลโกอุดปานิสว่างโลกทั้งกลางวันกลางคืนในพระทัยของพระพุทธเจ้า ไม่มีกิเลสตัวใดมาทำให้มืดดำหรือมัวหมองไปเลยเพราะกิเลสตัวทำให้มืดให้หมองมัวไปนั้นขาดสะบั้นไปจากพระทัยแล้วศาสดาองค์นี้แหละคือเป็นศาสดาของโลกโดยสมบูรณ์ <coughs> เราเกิดมาได้พบพระพุทธศาสนาอย่าลืมศาสดาว่าเป็นของเล็กน้อยนะ กิเลสนั้นแหละมันจะพาให้เห็นศาสดาเป็นของเล็กน้อย ธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นของเล็กน้อยเป็นของไม่สำคัญสิ่งที่สำคัญมันก็พาให้หมุนไปทางกิเลส ให้มีตั้งแต่ความเพลิดความเพลินลื่นเริงบันเทิง สร้างความชั่วช้าลามกให้ตัวเองไม่มีวันมีคืนจนกระทั่งตายก็ ไม่มีการปล่อยวางผู้นี้แหละผู้ถูกต้มตุ๋นอย่างแหลกเหลวไม่มีที่พึ่งเลย